สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็อยู่กับผมเรียสแนลนะครับวันนี้เข้ามางานแห่เสานะครับกับทีมงานรถแห่ PT Music นะครับผมรถแห่มิสแกรนด์ไทยแลนด์นะครับนี่ครับโอ้ยแบบหมาดเลยพี่น้อง วันนี้เขาจะมารีวิวรถแห่10ล้อนะครับ PT Music หรือว่ารถแห่ใจบุญคันเก่านะครับ รถแห่ PT Music ส่งความจวดจ้านเหนือจินตนาการนะครับ สำหรับตัวรถนะครับพี่น้องเข้าครับสิพามาเบิง ว่าเพิ่นใส่หยังแน่นะฮะ ตัวรถก็จะเป็นรถ ฮีโน่วิกเตอร์500นะครับ นี่ครับสวัสดีครับอาจารย์เอกครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตถ่ายคอนเทนต์หน่อยนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์เอกพาเบิ่งรถแห่ว่าใส่หยังแน่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งภายในรถก่อนนะครับว่า
ว่าใส่หยัง
อุปกรณ์
6
ใช้อะไรบ้างนะครับผม นี้กรุณาถอดเกือบนะครับ
ก็ต้องถอดนะครับ
เอามาถอดนะไปเดี๋ยวหน่อยเนาะ โอ้ท่านได้เปิด อันนี้มันต้องมีไฟมีอย่างไร อ๋อเดี๋ยวได้เปิดไฟแล้วกันพี่น้อง นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นการ สตาร์ทเครื่องปั่นนะครับผม นี่สตาร์ทมากันปะอันนี้จะกิโลครับไอ้เครื่องปั่นเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นอย่าง
กิโลวัตต์
โอ้กิโลวัตต์
ต้องรอลงมา
โอ้โอเคครับ อ๋อ นี่ครับพี่น้องรถแห่ PT อันนี้มือมิกนะครับ import จาก ศรีสะเกษนะครับ <laughs> มาแต่เสาครับ
ไปเบิดทางนั้นไปซ้อมไม่
เป็นรถแห่10ล้อนะครับพี่น้องเข้าเดี๋ยวซ้ำทีมงานเพิ่นเปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวพามาเบิ่ง detail รอบๆรถแห่นะครับพี่น้อง นี่ฮะคันนี้ก็จะเน้นเป็นอุปกรณ์นะครับของวอเทคนะฮะ มาคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับเดียสแนลนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ สีสันจีดจาครับ
อยู่ด้วยกันอยู่บ้าน
มิสแกรนด์ไทยแลนด์
แต่งตัวเป็นมิสแกรนด์นะ
ฮะผมสิให้สังขาผ้าที่ใหญ่ขึ้นเลย เนี่ยฮะตู้เบียร์ก็จะเป็นบอเทคนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้อาจารย์เอมาอธิบายรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ โอ้โหแบบตัวจ้าเลยครับ เพิ่งได้เพิ่งกับเปิดทางได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งฟังนี้กันนะครับ นี่ครับเปิดทางอยู่ฝั่งนี้นะครับ คันนี้เป็นรถคันเดียวกันที่นะครับไป มิสแกรนด์ที่กรุงเทพนะครับผม ของน้อง ชื่ออย่างนะจินนี่หรือเจนนี่นี่แหละ นี่ครับมิสแกรนด์ไทยแลนด์ ทีมงานนักดนตรีเฮาก็ กำลังแต่งของนะครับจะพาไปเบิ่งอาจารย์นักดนตรีครับพี่น้อง นี่จะเป็นพี่โพมาถ่าเต้นเพลงสาวแหล่นะครับสวัสดีครับอาจารย์มือกลองครับ ทีมงานเฮากำลังขนอุปกรณ์ดนตรีนะครับ <coughs> นี่ครับ อาจารย์นักดนตรีเฮากำลังแต่งอุปกรณ์นะครับ นี่เป็นมือกีตาร์ครับนี่อาจารย์บอม นี่เป็นดาว TikTok นะครับสวัสดีครับอาจารย์กุมารครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีหมอลำตานะครับผม
ครับผม
ลำตาครับ
ครับ
วันนี้ได้มาเล่นให้หมอลำตาครับ
ครับ
กับงานรถแห่นะครับผม มันหมอลำกันครับพี่น้อง
ครับมันมาด้วยกันครับพี่น้องครับ มือคีย์บอร์ดเขากำลังแจกจ่าย อุปกรณ์นะครับเอาไปเท่าที่จำเป็นนะครับ ตัวทีมงานนะครับ นี่คือทีมงานฟ้าสางการดนตรีนะครับ
ตายที่ไหน
ที่ซื้อฟ้าสางนี่เพราะว่ากินเราสอดแจ้งนะครับ ก็ได้ซื้อฟ้าสาง <laughs> ไปงานนี่พี่ไปแกครับพอดบ้านนี่แจ้งตลอดครับไปเล่นเดี๋ยวซื้อมาฟ้าสาง
อันนั้นบ่กันอันนั้นดนตรีมันสิหาย
เนี่ยกำลังขนอุปกรณ์ครับอาจารย์มือเบียดสวัสดีครับผม ลูกศิษย์อาจารย์ดำครับ
ลูกน้อง
<laughs> ลูกน้อง
ลูกน้องก็กุฏิ
ลูกน้องใจกุฏิอาจารย์ดำมิตรภาพนะพี่น้อง ครับกำลังขนของกันเลยนะครับพี่น้องเขา นี่ฮะเปิดผามาเรียบร้อยนะครับผม คลิปนี้ครับผมมีหยังครับเมื่อเบิ่งรีวิวรถแห่ได้ซื้อพี่น้องเขา เดี๋ยวพาเบิ่งสเปคคร่าวๆนะครับ ประตูก็จะเป็นคาร์บอนนะครับ คาร์บอนหุ่มนะครับคาร์บอนแถบเป็นหุ่มนะครับ ก็จะเป็นคาร์บอนไล่สองสีเทานะครับ แบบจาบเลยพี่น้อง นี่ครับเป็นการค้นอุปกรณ์ดนตรีนะครับพี่น้องครับ เปิดแล้วน้องเครื่องปั่น พอเปิดแล้วเปิดแล้ว ตาเรียบร้อย ครับการค้นอุปกรณ์นะครับ ที่สำคัญคือ iPad นะครับอาจารย์เมื่อกี้ตาเอาไว้ไลฟ์สดนะครับ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
โอ้ยไปเบื้องหนัง ครับผม ความสามารถพิเศษครับเล่นกีตาร์ไปนำเบื้องหนังไปนำ หนังโป้นะครับ นี่เป็นอาจารย์มือคีย์บอร์ดนะครับผม อันนี้ข้ามมาติดว่ามันหนักแค่แล้วใส่สายสะพายเหรียญเลยนะครับคีย์บอร์ดนี่ เป็นการลำเลียงอุปกรณ์ดนตรีนะครับพี่น้อง3 ชั่วโมงนี้รับได้บาทครับสาตัง 7,000คือเอา
7,000ครับ
ครับผม
ราคามาตรฐานนะครับ
นะครับมาตรฐาน 7,000เนาะ
ตามกู7,000ไปยากยากพี่น้อง
เนาะแต่ก็ไปคือเก่า
ไปคือเก่าพี่น้อง
ครับผม ทีมงานเรากำลังหมากขมิ้นนะครับผมแต่งของนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตู้เบียร์นะครับมันใส่จักใบเนาะ เดี๋ยวนับซอยข่อยเนี่ย หนึ่ง เป็นตู้แฝดนะครับพี่น้องครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับก็จะเป็น6ใบตั้งธรรมดาครับแล้วก็เป็นอีก2ใบนะครับเป็นแบบแง้น ทำมุมประมาณ54 องศานะครับพี่น้องก็เป็นตู้เบส วอเทคนะครับตู้คู่นะครับวอเทคทั่วไปเลยนะครับผมหัวซีรีส์ใดนะครับ ส่วนเสียงกลางนะครับ นี่ครับเสียงกลางก็จะเป็นตู้วอเทคนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับก็จะเป็น ใส่ขวากลางนะพี่น้อง นี่ครับตัวลำโพงครับ นี่ครับก็ใส่ประมาณนี้นะครับจากซีรีส์ใดบ่จักกันไปหู้กับคอมเมนต์ไว้นะครับ ให้ความรู้ผมนะครับผมเป็นคนที่โง่แฮงครับเรื่องนี้ โง่แบบโง่มากๆเลยนะ เดี๋ยวเบื้องด้านหลังพี่น้องเบื้องด้านหลัง ฟ้าบก็จะเป็น วอเทค ตู้เนาะแบบนี้เนาะ1 2 3 4เทิงๆนี่แม่นบ่เนาะเทิงๆตะแกรงมันบังหน่อยแหย่ไปเบิ่งกัน แหย่ไปเบิ่งกันอ๋อบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น ก็จะเป็นตู้เสียงกลางนะครับพี่น้องด้านหลังก็จะบ่เน้นแฮงปานใดครับ ก็จะเป็น1 2แบบนอนนะครับแล้วก็อีก2ใบซ้ายขวานะครับ ข้างละใบนะครับพี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ PA นะฮะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอุปกรณ์นะครับขุมพลัง ของทีมงานรถแห่ครับ อันนี้เป็นไม้เห็นว่าอาจารย์เอก
Ear monitor
อ๋อ ear monitor ครับมีกระสิใส่เป็น มีอย่างไร
M32C M32
M32
ไม่ดัด
ไม่ดัด โอ้ยครับกันในรถ ขายติมตำบักแอลเอา เนี่ย อุปกรณ์คร่าวๆพี่น้องในรถ อาจารย์เดียกำลัง ต่ออุปกรณ์ ear monitor นะครับพี่น้องครับ อย่าไม่เตออย่านี่ใส่ห้องอย่างอะไร
กล้องครับนักร้องก็ใส่บ่
นักร้อง
ใส่บ่
ท่านนี่ก็ใส่ครับ
มีหูฟังบ่
หูฟังบ่มี
นะก็บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่จบข่าวครับ อันพวก power amp นี่ใส่จังไดนะครับไอ้
ตัวนี้เป็นของวาเทคครับ
ของวาเทคนะครับ อันฟังใดครับด้านไหนเนี่ยนี่
อันนี้ฟังข้างหน้าครับ
อ๋อ
ครับ
อันนั้นฟังข้างหลัง
มอนิเตอร์
อ๋อข้างบนคือมอนิเตอร์ ครับผมนี่ครับพี่น้องครับก็สิประมาณนี้นะครับว่าท่านละเอียดปานไหนเดี๋ยวละเอียดแบบเดี๋ยวไปรีวิวอยู่โกดังอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวฝากอาจารย์เอกฝากติดตามผลงานนะครับผม
เดี๋ยวไปเปิด
กำลังหุ่นใบครับตอนนี้พี่น้อง โอ้โห
ยังมูมอน
ฝากทีมงานรถแห่ PT Music ไปด้วยนะครับผม
รอดอกแล้ว นั่งมือกระด้าง
มีของค้างความดู นี่การ เช็ดเครื่องปั่นนะครับ
ของเจ้าอะไร
นี่ครับเรียบร้อย เขาเกียร์สองครับ ออกตัวได้เลยพี่น้องครับ การเช็ดเครื่องปั่นเลยพี่น้องเอากับอาจารย์เอก นีออน PT Music นะครับผม นี่ครับควันแตกสวัสดพี่น้อง
ได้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 พี่จัดให้
สำหรับ พี่น้อง สนใจติดต่องานอ่ะเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับพี่น้องครับรถแห่ PT Music นะครับ ฝากค่ายเพลง PT Music ด้วยนะครับผม โอ้โหสวยงามมากนะครับรถแห่ PT Music ครับถ้าอยากให้ไปรีวิวรถแห่คันใดก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวมีเวลาได้สิได้เข้าไป ขอเป็นรีวิวนะครับ
อยากถามมันคือมาสาวอะไรมันนี่
<laughs> เพิ่นบ่แม่นเพิ่นตื่นสวยครับเพิ่นบ่ได้นอน โอเคพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ